มามามา
ซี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 
โอเคกำลังไป
ดีดพ่องดีเย็ดแม่กูดีดบ้านพ่องดิ
Spike down.
กูด้วยกูด้วย
เราไป
แตก
Spike spotted C.
ลืมปรับความเร็วเมาส์เหรอวะ
อยู่ในช่องอ่ะช่องตรงไอ้เนี่ย
โอ้ยไประวังโอเมนเข้ามาแล้ว ขวาโอเมนขวา
อีกจะแปด
โอ้โห
กูลืมปิดความเร็วกูเปลี่ยนลืมเปลี่ยนความเร็วเมาส์เหรอ
อ่าซีหมดแล้วนั่นแหละวะข้างหน้ามึงเต็มเลย planting อยู่อะออกไปยิงเลยเฮ้ยขวาขวามึงอะขวามึงอะ
Planted.
มาเห็นแล้ว
Last player standing.
สู้เขามาร์กเรารู้นายทำได้ cover going out ไปเออ
สองตัว
วันนี้คืนจะว่าคนเต็มดิสเลยอ่ะปืนเหมือนกันมึงเปลี่ยนทำไมอะหลัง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 หมุนหมุนหมุนเป็นบัลเล่เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ต่อไอ้มาร์คได้ป่ะมาร์ค
ไม่ไม่ไอ้สัตว์ให้กูทำงานเถอะเอ้ยเอ
เฮ้ยมามาเพื่อน
งานวันไหนก็ทำได้เว้ยซีเช็คซีสแกนเช็ค
ไอ้
เอลอง
อันเพื่อนไม่มีที่สุดเลยมา
กูหาสแกนไม่เจอเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีซีนะมีซี
โอเค
โอ้โหไอ้เหี้ย short short short
พีครอตีนให้กูหน่อยเดี๋ยวกู
โอ้โหปืนที่อะไรวะแสบเข้าหน้า
ไม่เอเข้าแล้วอ่ะ
ใช่เอเข้าแล้วเจ็ตเข้ามาแล้วโอ้โหแสบหน้าเป็นกูแสบหน้าอยู่
ไม่มีใครไม่มีใครแจ้งอะไรเลยอ่ะ
แจ้งแล้วเมื่อกี้
กูบอกว่าเอไง
Spike planted.
ต้องบอกแล้วดิว่าเข้ามาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเอ
ใต้เจ็ตใต้ตีนเจ็ตใต้ตีน
มันดันมาไม่รู้มันเข้าหรือเปล่า
โอ้โหเหี้ย
เป็นตี้เลยเหรอ
อยู่ขวาอยู่ขวาไอ้แทนไอ้แทนทำไมเสียงมึงเบาจังวะแทน
One enemy remaining.
กู้ไปกู้ไปกู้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 เลย
โซว่ามาจากด้านหลังปะเฮ้ยเพื่อนดูหน่อยดิโอ้ไม่มีใครดูหลังให้กูสักคน
กูดูนะ
กูบอกอยู่นะเมื่อกี้บ้าน
เสียงมึงเบาอย่างมาแทนพูดดังๆหน่อยดิ
เออ เปิดเสียงมึงเต็มแล้วเนี่ย
อุ้ยเจ็ตอยู่นี่อุ้ยเจ็ตแวนเดลด้วย
สแกนเอสแกนเอ
โอเค
มิดมี
A มี A มี A มี
A เยอะ A เยอะ A เยอะ
ตัวเดียว
Jett อยู่บน window
เข้าหรือยัง
น่าจะ
กำลัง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  เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคมีคนตายแล้วเพื่อนเราตายแล้ว
ไอ้มาร์คข้างบนปืนกู Phantom เอาไปเอาได้
อะไรนะ
อุ้ย
แผ่นละแผ่นละ
อยู่ไหนอะเข้ามายัง
เข้าแล้วเข้าแล้วกำลังวางอยู่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วกำลังแผ่นกำลังแผ่น
อยู่ใน site ใช่ปะ
ใช่ใน site
อยู่ใน site
Sage อยู่ A long
อยู่ข้างนอก
One enemy remaining.
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ short ตัวหนึ่งเพื่อน
ตรง short ตรง short
ต่อแอมนั่นแหละ
ลงเข้าไปนู่นอยู่นู่นแล้วอยู่ฐานมาแล้วมันเก็บ bomb มาหรือยัง
เก็บ bomb bomb อยู่ไหนเมื่อกี้ไว้ down
ไม่ drop นี่ใช่ปะ
drop drop เมื่อกี้ drop แล้วหายไปแล้ว
ไปแล้ว
โลโล
เฮ้ยอยู่ใน long อยู่ long
Thirty seconds left.
รอได้รอได้มาติมาติต่อล็อกเลยล็อก long ล็อก long นั่นแหละเออเตรียมเตรียมยิงแมนเตรียมยิงมันจะเดินออกมานั่นแหละล็อก
Do not. No charges left.
ปืนอะไรวะ
Phoenix เหรอเวนไอเหมือนกูอะ Phantom อะ
Commendable.
โอ้ Phoenix window
C C ยิงเช็ค
Barrier created.
อ่า mid แตกวอล mid แตกระวังนะระวังนะ
Here.
มีหน้าหน้า mid มีหน้า
โอเค
mid มี
หน้า mid มีนะจัดไป
C
เฮ้ยมันมันยิงมันยิงโดรนแทนทิ้งว่ะเอาเฮ้ยใครใคร smoke ให้มันเข้าอ๋อไม่ใช่ smoke ปีนี้ถูกแล้วเนาะ
กูกู
เฮ้ยใครโดดอ๋อตกใจ
เจ็ดเจ็ด
โลมนุษย์
ดูดูอยู่เฮ้ย A A เงียบปะไม่ได้เสียง A เลย
ไม่ไปดูเอ
กระโดดขึ้น window ไปตัว
เฮ้ยอ๋อโอเค
low เปล่าวะ A A เสียง A
ได้เลยได้เลยกำลังกำลังกำลังวิ่งไปกำลังวิ่ง
เยอะปะ
เออแผ่นแล้วแผ่นแล้ว
วางแผนแผน
โอเคโอเคโอเคกูไป
Spike planted.
ไปลอง Omen เห็น Omen ปะ Omen Omen เขาอะ
โอ้โหขอยนัดขี้ขวาค้างในการซูมแม่มึงอะอยู่หลังกล้องหลังกล้อง
Here.
ดู short ให้กูดู short ให้เล่นไป
โอเคเฮ้ยเจอเจออยู่ short อยู่ short
One enemy
เฮ้ยกู้คนหนึ่งกู้คนหนึ่งมีใครกู้วะ
ไอ้นี่บอลคนหนึ่งดิอ๋อกูเองกูเองนะ
ครบแล้วครบแล้ว
สวย
Flawless. Flawless. What did they expect?
เดี๋ยว Phoenix โดนยิงยิงโดนหน้าอกกูโอ้ย Phoenix อ่ะ Phoenix อยู่
สแกน A
อยู่ window
A A A
A เข้าสุดปะหรือว่าแค่แค่แค่เงียบ
ไอ้นี่
น่าจะ
เอออะไร smoke มัน smoke window
มันเสียงมันวิ่งปะหรือว่ามันรอมันจะรอ
ต้องหาไม้
มันเซตอะไรปะมันเซตอะไร
เฮ้ย Phoenix เข้าเข้า mid แล้ว
set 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 smoke
Phoenix สามสามเข้า mid เข้า mid วิ่งออกไปแล้ว
ไอ้มาร์คไป B มาร์คไป B
ต่อระวังนะ
A ไม่มี A เอ้ยอยู่ประมาณ window ตัวหนึ่งมันส่งโดรนมายิงกู
ต่อกูไม่ได้ดู C อ่ะ C เข้าปะฟังเสียงนี้ให้หน่อย
ไม่มีนะปืนกูไม่ยิง
เสียง warp
ไม่รู้มัน warp ลงไหนดิ
เฉียงซ้ายสะบัดขวาลองเลย
ข้างหลังไม่มีนะ
ซีเหมือนซี
ลาบอดต่อทำงาน
ซีมา
ไอซีลอง
สโมกสิ
เอมีตัวเอกอยู่เออยู่ short ตัวน่าจะ
อุ้ยข้างบน
มีอีกมี Phoenix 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 ตัวจริงตัวจริงตัวจริงเอ้ยจะต่อใจเย็นเออไม่เป็นไรเพื่อน
ไอต่ออยู่ A หมดใช่อยู่กับ A มือสองตัวปะ
หมด A หมดสองตัว
A หมดวิ่งไปเลยต่อวิ่ง
ต่อวิ่งวิ่งถือมีดไปเลย
ถือมีด
ของสวยไม่ได้
เฮ้ย ulti ไอ้เหี้ยนัดกูตุ่มอะไรอ่ะ
Spike planted.
กูตายแล้วอย่างเงี้ยแม่งวิ่งมาเอากูแน่เลย
โซว่า low
ระวัง
โซว่าโดนไปนัดหนึ่ง
ลายเดียวกันระวังนะ
ยังไงเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยเชี่ย
เออสวยโซว่า low short อยู่ short อยู่ short ตัวท้ายอยู่ short ตัวท้ายอยู่ short อยู่ short อยู่ short ตัวเดียวล็อกล็อกไว้ล็อก short ไว้
เออ
อยู่ short อยู่ short ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ short
ต่อต้องกู้แล้วแหละ
เดี๋ยวไว้มันวิ่งอ้อมมึงกู้หลอกทีนึงเราเล็ง short ไว้เล็ง short เล็ง short
โอ้โห
ลบลบ
เออ
กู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  เอาสุดเลยเอาสุดเลย
Right now. So funny.
นะโมพุทธายะโอ้ยกำลังสวดคาถาเลย
มันตายเหมือนกันมันตาย
ตัดปืน
ดีแล้วทำดีแล้ว
แปลงร่างแล้วเพื่อนกู
Stock back up.
เปรต
สแกน A
เออมิดแตกยู
ไอ้มาร์คฟังเสียงนะ
อืม
เอ่อ smoke window
เสียง
มันใช้อุปกรณ์จะเข้าปะ
มัน smoke
กระดาษมี
หน้ากระดาษตัวหนึ่ง
ได้เลย
รอรอไว้ต่อรอไว้
ฟินิก
อันตีเข้าอันตีเข้ากระดาษอันตีเข้ากระดาษไม่ไม่ต่อขัดได้กูล็อกให้กูล็อกช่วยมึงอยู่ต่อแอบไว้
เอ้ย
เอเข้า
ไอ้เหี้ยเก้าเก้าโซว่า
เดี๋ยวไปช่วยนะเอแป๊บนึงกำลังย่องไปอยู่
หาต่อล็อกนะกูไปช่วยก่อน
น่าจะ
เอเข้าสุดปะแทน
ยังไม่
ไม่ไม่มีตัวเดียว
มันวอเสียงวอ
เข้าแล้ว
หายแล้ว
โอเค สุดสุดสุด
ข้างนอกโลสี่สิบแล้วก็ short ตัวข้างนอก
มีตายหมด
กูชุบแทนจะตายไหมวะถ้ากูชุบ
ไม่ต้องไม่ต้องแม่ไม่ต้องเล่นเลยเล่นเลย
นี่เลย
ใครมีฮิววะ
มีมีมีโอ้โหอยู่ไกลเป็นกิโลเลยเพื่อนกู
วิ่งวิว
หยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อน
อุ้ยตะจกตายจกจะตะตุ่ม
วางแล้ว
แพ้ละ
ข้างนอกตัวกับข้างใน
เจ็ดตายตายเนี่ย
One enemy remaining.
อ้าวอุ้ยเกือบแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยสวะ ยูทูบ เฮ้ยสูตรสวะ
No
เมื่อกี้มันยิงไม่เห็นว่าเมื่อกี้ธนูแม่งดึกลงมา
มันยิงเขาอยากขึ้นเงยเงยหน้าสุด
อ๋อ
โซว่า YouTube
โอ้โหโหอุ้ยไม่มี
สแกนเอ
สแกนเอ
เลยนะ
มีเสียง
มาอยู่
สโมกบีแล้วสโมกบีแล้วโหหน้ามืดตามัวเลยกูสโมกบีแล้วเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย A long มี
ไอ้นี่ smoke B อีกแล้ว A A
B mid ดูอยู่
มีกี่ตัวเข้าไปลึกกว่านี้ได้ประแทนโดน
ยังเห็นตัวเดียว short short มีโอ
เอ่อโอมิน
อ้าวแล้ว smoke B ทำหำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูไปกูไป
โอเมนเข้าแล้วโอเมนเข้าแล้ว
ดู B mid อยู่
อ่าแมนมาแมนมา
เข้า A เลยนะปล่อย B mid แล้ว
เออ
เข้า A ไปหานี่ก็ไฟลวกอุ้ย
ต่อวิ่งมาต่อวิ่งมา
For you.
ต่อวิ่งมาต่อ
กูเองมาอยู่ไหนวะที่มองไม่เห็นใคร smoke น่ารักจังเลย
Spike planted.
หาเอ้ยมองไม่เห็น
Unavoidable.
โอ้โหใต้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  under สองตัวเลย under heaven สองตัวเลย
Three.
ว้าไปแล้ว
low low
โอ้ย
เหลือ Jett ต่อ
มันน่าจะเล่นข้างนอกอ่ะตัวนี้
เสียงมันใช้ Op เหรอ
ไม่ไม่เป็ดเป็ด
เป็ด
โดน
โดนโดนคุมอยู่โดนคุมอยู่โดนยาคุมอยู่เปล่าวะไม่ใช่ดิเอาใช่ด้วย
โดนโดน
อุ้ยเอสซื่อ
เอดีโอ้ยิงปีอ่ะเท่
ไอเอ็ดวะ
แล้วแม่งหลอก
ไลเอ็ด
อะไรมันหลอก
แล้วหลอกเลย
เมื่อกี้มาโดน ulti เหรอ
ใช่โดนตีต่อคุมอยู่
อ๋อกูไม่เห็นโทษที
กูบอกอยู่ว่ามันมันคือมันโดนคุมหนึ่งคนไง
ไอ้รหัสมึงแม็ก
ตอนแรกกูจะเข้าแล้วด้วย นี่เข้าดิสมา
มันโดนต่อคุมพอดีมันแม่งโดดโดดหนีอยู่แค่โดดโดดโดน
กูว่า กูไม่ได้มองอ่ะมันขึ้นใช่ไหมว่าโดน
ใช่ใช่คือมันโดนหนึ่งคน
ไอ้เฮียโทษทีกูมัวแต่โฟกัสไม่ได้มองเลย
เฮ้ย
เสียงตีนอยู่เออะ
ดู B mid อยู่เฮ้ย C long มีอุ้ยโอเค
ที่ลองตาย
มี
สว่าเช็คระวังสว่าเช็คเช็คไหนไม่รู้นะได้ยินเสียงเช็ค B mid
ตัวนึงแต่ไม่เห็นนะ
วอยังมีชีวิตอยู่ดีเฮ้ย alarm
C long มีตัวนึง
เจ็ดนะ
เฮ้ย Jett A long
เอเจ็ด
เป็ดแม่นเกินไป
มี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 ฮิวมีฮิวเดี๋ยวกูทิ้งมาแทนฉลับฉลับมาได้ปะ
วิ่งไป ต้องกูวิ่งไป
ได้
เข้าป่ะเข้าป่ะมา
ยังยัง
เข้า
เข้า
เข้านะเอ้ย B B mid แตกแล้วนะไม่ไม่เอ้ยโอ้ดู B ก่อน
Spike down
ไอ้ไอ้ต่อมาเลยสไปดอป
B mid โล่งนะระวังนะ B mid โล่งนะ
ลองช็อต
กำแพงแตก
กระหลักเข้าไปกระหลักเข้าไปต่
กระหลักเข้าเหรอ
Enemy remaining.
ล่วงไปดิ
mid ตัวหนึ่งปะกูล็อกกูหลังให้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 ไม่ต้องวิ่งมาไม่ต้องวิ่งมา
ได้ได้เดี๋ยวดู A long เองเพื่อน
อ่า
ผมมาดีหนู
มายืนคู่กูเลย
เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยเพื่อนตัวเอง
เดี๋ยวแตกชิบหาย
Thirty seconds left.
ไอ้ต่อมดูหลังนี้กูหน่อยดิ bomb drop อะเราเล่นตรงนี้ได้กูกลัวโดนหลังยิงมากเลย
ดู A long อยู่
จะว้ามา
มันวับมันวับไม่ได้
ไม่รู้ว่ากูไม่รู้ว่าจังหวะที่น่าจะอยู่ mid อะน่าจะ save ป่ะ
มันก็เก็บ op
มันมัน eco หมดนะ
แบบนี้โคอ่ะ
เออมัน eco นะ
ไม่ไรไม่ไรปล่อยมันไป
save ละ save ละ
เอา win เอา win ฮิว
อุ้ยเจ็ดเออเฮือเจ็ดเล่นเป็ดมาแฉวอยู่ window
smoke A
เจ็ด
มามามาเสียงตีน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  A เสียงตีน A
โอเค
เอ้ยมีไอ้มาร์คเอา
ระวังเรา Phoenix Phoenix เข้าเข้า A แล้ว Phoenix เข้า site A เอ่อ
สองตัวเทคสามตัว
เดี๋ยวไปช่วยนะอ่า B mid ปล่อยแล้วนะปล่อย B mid แล้วนะมาช่วย A ก่อน wall แล้ว
จริงเลย
wall น้ำแข็งแล้วไฟกูด้วยโอ้โหไฟลอยไฟลัก
เข้าเข้าวางแล้วเข้าวางแล้ว
นอนแล้ว
ไฟโอ๊ยแฟ
เป็ดดักกูอยู่
ใช่เหรอแทนเหรอ
Phoenix Phoenix อยู่ขวาแทนนะอย่ามานะ Phoenix แอบอยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย ต่อระวังแฟ
โอ้ไม่ยังยิงได้ยังเชื่อปะแมนยูได้ปะ
ได้ได้ไม่ได้วะสิบวิสิบวิ
สโล
ไอ้แม็กอยู่ป่ะแม็ก
ไปสิบวิสิบวิรอรอ
ตามมาตามมาตามมา
เออกูขอถามกอบกอบไปเนี่ยกอบลิงที่
A long A long A long Jett A long Marshal A long
ยังไงอ่ะ
A long Marshal ตัวเดียว
กูได้ปะกูได้ปะ
กูกูเลยกูเลยกูเลยเอ้าชิบหายแล้ว
เออเพื่อนกูมันเปิด
มันเติมกระสุนอยู่เอาเลย
จะมี
ต่อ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 กูเห็นนะ
ช็อตช็อต
อะไรนะ
เปิดผ่านหรือเปล่า
เศษดักข้างหน้า
ไม่แน่ใจว่ะ มันต้องเปิดผ่านเว็บเหรอ
ใช่มันต้องเปิดผ่านเว็บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเลย
อุ้ย
ตอนไหนเรื่องไหน
window โล่งนะไม่มีเลย เฮ้ย A long มีตัวหนึ่ง Jett แล้วก็มันเช็ค C อ่ะ
มีจริงมีจริง
มีเป็ดอีก
อุ้ยอุ้ย op เลยเหรออ๋อนึกว่าเฮียนึกว่าตกใจหมด มันโดดดุงแดงดุงแดงอยู่ข้างนอกอ่ะ
เออเสกอยู่ short
โอเคเพื่อน
ไอ้ไอ้แม็กเข้าเข้าดิสกูมาดิแล้วบอก
กูเล็ง short อยู่
ดึงดึงดิ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เกียร์ smoke ไหม
เฮ้ยเฮ้ยกระดาษมีต่อต่อต่อเพื่อชิบหายแล้วเจ้าเจ้าของปืนตาย
กูกูดู
โอเคได้ได้เดี๋ยวดู B mid ให้ เฮ้ย C long โล่งอ่ะเอาไงดีวะเนี่ยเจ้าของปืนตาย
ไม่แน่ไม่ดู C long อะไร
ได้เสียงว้า
ว้ามา C แน่เลย
เฮ้ยขโมยขโมยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มามา
ตายตายตาย มีอีกมีอีกมีอีกเฮ้ยเอาหิวไปเดี๋ยวดูกระดาษดิ
ดูดูกระดาษนะดูกระดาษนะ
เฮ้ย B mid B mid แตกนะระวังนะ B mid กำแพงกูแตกแล้ว
กูดูหลังให้กูดูหลังให้
ได้เลยเฮ้ยกูไม่มีฮิวมาร์คไม่ต้องวิ่งมากูไม่มีฮิว
A เยอะนะเว้ย
A เหรอ
A เยอะ A เยอะ
สองตัวป่ะสองตัวป่ะสองถูดเสร็จเลย
เสกกูเห็นแค่เสก
เอไปเอไป
กูลืมคอเลยเหี้ยกูก็เดินตามมา
thirty seconds left.
กำลังวิ่งไป A นะโอ้ยเอาเอาเดี๋ยวดูดูหลังให้ เสียง warp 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 เราหรือ warp เขาวะออกมา warp ไปดู
เราเรา
ล็อก mid อยู่กูล็อก mid อยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี A ไม่มี
C ก็ไม่มีวะ
แมน ให้มันมาตุ๋ยกูนะ
โอเค
C ตัวนึงเอ้ย B mid mid mid
B mid นะเดี๋ยวดูกระลากา C long ให้
Ten seconds left. One enemy remaining.
โอ้ย
ตัว
mid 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 มันจะกู้มันจะวางมันจะวางมันจะวางดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลยมันจะวาง
อุ้ย
เก็บ op เก็บ op
ไม่เป็นไรเพื่อน แม่งพุ่งมายิงกูเลยเมื่อกี้
Last round in the half.
มีใครได้เอาอีกเปล่า
Jett Jett อยู่ window ยังยัง
smoke A smoke A
Jett window นะระวังนะ window mid อะ
เฮ้ยใครอยากเล่นไมค์ครับมาดูกูนะเพื่อน
เออเออเออ
เจอกัน
เสียงตีนมา short
เดี๋ยวเดี๋ยวมาร์คระวัง
short อีกตัวนึงนะมาร์ค short อีกตัวนึง short อีกตัวนึง Phoenix
เสร็จแล้วถอยเลย
มาร์ค short อีกตัวนึง Phoenix
มาร์คมาร์ค short ตัว
Phoenix เอาไปแล้ว Phoenix เอาไปแล้ว
ไม่
ตายแล้ว
Omen ผู้ผิด Omen Omen ผู้ผิด Omen อยู่มึงนะอยู่มึงนะยังไม่ไปนะอยู่มึง
แล้วระวัง Jett นะ Jett ใช้ snipe อะไรไม่รู้ว่ะ
ตัวนะ
มันไม่ทันได้ยิงอ่ะ
ซี
เอา Jett Jett โอ P Jett โอ P ใช่ไหมวะ
อยู่กับมึง
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
แล้ว
อ่ากระดาษ
แล้วมันอยู่ mid อยู่ mid อ๋อมันใช้ skill warp
กำแพงนี้จะไม่แตกนะ
มาดามมากับกู
เฮ้ยกำแพงกำแพงกูแตก
ดูดู window กูหน่อย
ดูกระดาษอยู่เจอวะเจอวะต่อตายตรงไหนอะเดี๋ยวไปชุบ
ตรงหน้ามึง โอเมนอยู่ในนั้นเนี่ยแหละ
One enemy remaining.
เกือบแล้วต่อเพื่อน
Spike down mid.
Jett ใช้ โอ พี ตายแล้ว
Omen อยู่อยู่ ซี ที
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายสวย
ต่อตื่นตื่นมาชมวิว
Switching sides.
เรามันเรามันปีก
ไอ้ไร
เฮ้ยไรอะไรไม่ออกเกมมาโอ้เฮ้ยมาสแกนมาสแกนเราวะ
ยูทูบไอสัตว์เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมันมันพีกมาเมื่อกี้
ช็อตมี
โอ้ยโอ้ยปืนอะไรอ่ะอันนั้นเลยเหรอ Sheriff เลยเหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
มัน smoke ว่ะเข้ายากมากเลย
ต่อไปต่อ
ไปต่อ ไปต่อไอ้มาไอ้มา
ไม่ใช่ระวังช็อตโอ้โห
โอ้ timing เฮีย
เจอวะเจอพอดีปะ
มีสองตัว
เดินซ้อนไลน์มึงไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวกูตายคู่เดินซ้อนไลน์ไม่ได้
เฮ้ย
สลับกัน
เอา
เฮ้ยเจอแล้วข้างบนข้างบนเสร็จอยู่ข้างบนระวังระวัง
ข้างล่างตัวนะ
โอเคโอเมนเสร็จโอ้มันมันมันคีบพร้อมกันว่ะเล่นยากแต่ไม่มีฮิวนะไม่มีฮิว
กูจะตาย
ไอ้เหี้ยกูจะหากูจะข
โอ้ยระวังระวังไอ้นั่นมาไอ้โอ้ยเอ้ยเอา Phoenix มาระวังระวัง Phoenix ตายอุ้ยตายตายอุ้ยหลังมาแทนสู้เขาเรารู้นายทำได้ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
กูอยากไปยิงปืนงานวัดว่ะ
เป็นไรวะ
โคตรจะเท่เลยกี้เนี่ย
ยกซ้ายยกขวากันเป็นไรวะ
ทุกเม็ดน่ะไอ้เนี่ย
เข้ามาทุกเม็ดเหรอ
ไอ้ต่อไป
เข้า
กำแพงทุกเม็ดเหรอ
กูยืนนิ่งๆเลยแล้วกัน
กำแพงทุกเม็ดเหรอเมื่อกี้
ไอ้ต่อกูว่าไปต่อเบี้ยโอเค
ใครหัวระเบิดคนแรกวะเมื่อกี้
กูเลย
บอกไปต่อเบี้ยเขาให้
ระวังสว่า ยูทูบ นะนั่นไงสว่า YouTube มาระวังต่อหลบหลบกำแพงเออ เฮ้ยระวังระวัง Phoenix Phoenix ต่อต่อเราลูกซองเพื่อน ต่อต่อใจเย็นโอเคลูกซองลูกซองโซฟา
เป้า
วัดโอ้ยแม่งซื้อสู้เลยเหรอ
เออช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ย
โอ้ตายไปดิสว่างไอ้สว่าง
บาย
เรียงเยียว
Phoenix ซีซีนั่นแหละต่อต่อไอ้ไว้อุ้ยไม่ก็
ยิงไม่ตาย
ต่อต่อคลิกขวาเพื่อนคลิกขวาไปเมื่อกี้ใช่ปะ
ขวาที่ขวา
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ Phoenix เลือดน้อย
เสียไรนี่มึงทำอะไรอยู่อ่ะ
มาร์คมาแล้วยาวยาวยาวมา Phoenix Phoenix เอออุ้ย
มี
วัดวัดแดด
ยืนมาไงอย่างนี้เลยวะ
อ่าระวังใน site มีตัวหนึ่งมีเศษข้างบน Omen ข้างล่างมันรู้ย้ายยังนะเฮ้ยตกใจผมเพื่อนตัวเอง
โอเมนโดนเป็นร้อยสี่
นั่งไงนั่งไงนั่งไงเสร็จเสร็จเล่น
Heaven มี Heaven มี
แค่ระยะมันแค่ปืนมัน
Heaven มี โลได้นะ
ไล่ไล่วาง B อุ้ย
Player standing.
Omen อยู่ไอ้นี่แล้วก็เศษอยู่
โอเคกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
tower A กำลังเดินลงมาแล้ว
ที่ทำไมตะกี้นี้กูเห็นเหมือน อะไรมันอยู่ เอกับกูอะ
มาละไลอยู่ใช่เมื่อกี้ไลอยู่แต่ไลอ้อมมาออกมาไงเมื่อกี้เก็บ spike แล้วเดินอ้อมออกไปไงเมื่อกี้
อยู่ลองเพื่อนตะกี้เนี่ยล่าสุด
ใช่ใช่ล่าสุด
วิ่งกลับมาอ่ะกูได้ยินมาอยู่เมื่อกี้ได้ปะ
เอ้ย
ขวา
เฮ้ยติ๊ก defuse defuse เอ้ยติ๊กติ๊ก spike เพื่อน
ไม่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 มันหลอกมันหลอก
อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์
มีหันมามองด้วยนะเหมือนเหมือนรู้เหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองอะ
ก็ก็แบบ
หันมามอง
surprise motherfucker
หันมามองเออเอาไงดีวะเออตายก็ได้
moment เลิ่กลั่กว่ะ
ความรู้สึกเหมือนแม่งจะแม่งจะกู้สุดแล้วเมื่อกี้แม่งก็เอาสิเอาสิ
กูก็รอจะดูมันอยู่ว่ามันจะหันมาดูกูไหมตอน
หันมามองเว้ยแล้วก็
กูยังยิงกูว่ากูยืนดูมันอยู่ว่ามันจะกู้สุดป่าวะ
เอ้ยแม่งก็กู้สุดด้วยนะหันมามองแป๊บนึงแล้วก็ยืนดูใช่ปะ
surprise motherfucker ปับปับปับ
นั่นแหละมันชอบ binding ขึ้นมา Omen อะโซยูทูบโซยูทูบมา ข้างหลังเรา
ดู short ไว้อะ
มีฮิวว่าแมน
มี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 กำลังวิ่งกลับไป โอเค มาไป
Reloading.
เข้า A นะ อุ้ยแทนระวัง
เข้า A
ไม่ใช่แทนดิมาร์คขอโทษโทษ
ชอบดัน
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า short ให้
เออ
มามาอย่าซ้อนไล่กูนะ เดี๋ยวกูเข้าก่อน
เออ โหลคุณ
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งไปหนึ่ง
กำลังวางกำลังวาง
เล่นเกมอยู่
แมนมีฮิวกี่วิ
อ่ายี่สิบวิ
โอเคอยู่อยู่ standby อยู่นะไป standby ลองก็ได้
เออเดี๋ยวไปนึงปิดนี่ให้เล่นเล่น heaven เลยก็ได้เอ้ยมีคนดู long แล้ว
ดูหลังให้อยู่
โอเคกูดูไหนเนี่ยเดี๋ยวดูเฮ้ยซ้ายมาซ้ายมากำแพงแตกกำแพงแตก
หลังเข้าหลังเข้า
แทงขอโทษระเบิดเด้งแทงระเบิดเด้งออกมา
กูล็อกกูล็อกกับมึงไอ้ต่อ
ลองมีลองมี
ต่อลอง heaven นะกูหัวแตกเดี๋ยวดู heaven ให้ก็ได้
ดู short ให้ดู short ให้
โอเคโอเค
watching heaven มีฮิวมาละ
แมนเอามุมที่มึงยิงแล้วมึงหลบได้นะ
ได้เลย mark ลิงไว้
ล็อก heaven ดิแมนล็อก heaven
เดี๋ยวล็อกอยู่ล็อกอยู่
ไม่ใช่มุมนั้นได้ปะเพราะว่ามุมนั้นมึงโดนยิงตาย
นี่
One enemy remaining.
ระเบิด เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยยิงไม่ทันนะ
จะไปจีบอีน้องคนงาม
กูจะร้องไห้เจ็ดเจ็ดอยู่ข้างหน้ากูยิงไม่ทัน ระวังนะระวังโซ่ยูทูบจะมาอีกแล้วนั่นไงมาแล้วโซ่ยูทูบมาแล้วหลบเร็ว เดี๋ยวดูฝั่งขวาเดี๋ยวดูเอลองนะ ใครเขาเล่นมาเฉียบปังแปงปังแปงโอ้ยระวังระวัง มันมีมีฟินิกอยู่นะยังอยู่นะเฮ้ยไอไอมาร์คเกือบแล้ว
เจ็บนะ Phoenix เจ็บ
Phoenix ulti มา
เออ Phoenix ulti
ใช่กูโดน
Spike down A.
เนี่ย อยู่ซ้าย เช็คขวาหน่อยก็ดีว่ะเอ้ยระวังหันหลบอุ้ยไม่ทันไม่เป็นไรเพื่อนหลับตามาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ขวา แหละ มามาต้องมาช่วยต่อเอ้ยระวังไม่เป็นไรเอลองเอลองโอเมนตัวหนึ่ง มาเอาแมวระวังเออเอ้ยข้างหน้ามึงมีโอเมนขวา
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ไ
อยู่ตรง mark มันหายไปไหนไม่รู้นะ mark mark เออวิ่งไปข้างเอ้ย mark mark เอออยู่อยู่ A ล่าสุดอยู่ A A A ฐานมันอะ
โอ้ยอะไร มึงกับโอเมนอีกแล้วอ่ะ
thirty seconds left.
ล่าสุดตรงนั้นอะ
ไนซ์ไนซ์
Match point.
ลุย เนี่ยมันชอบพิมพ์ข้างหน้าเนี่ยระวัง
ดันมาหน่อย
Phoenix ตาย Phoenix ตาย Phoenix ตายโอเค
ดันมาหน่อยดิเพื่อนเข้ามาจะสุดแล้วพวกมึงยังยืนล็อกกันอยู่เลยอะ
เข้า ช็อต จะ plant นะดู heaven หน่อยเฮ้ยกำลัง plant กำลัง plant ไม่มี heal ต่อกันหน่อยนะเพื่อน
ดูหลังให้
ไล่กลับมาก็ได้มี wall มี wall กลับมา
เออ
wall ละ มันมันจะ wall ไม่สุดเลยวะรู้สึกรู้สึกนะ
ดูหลังคนนึงอย่าดูหน้าหมดดูหลังด้วย
ดู short ให้ มาร์คดูก็ได้
โอ้หันไปนี่คือแบบทุกคนแม่งหันมาทางเดียวกันหมด
หลังมีหลังมีโอเมน
ไม่ไม่มึงไม่ดู short แล้ว
เฮ้ย heaven มีเสร็จแต่
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ต่อดู long ให้อยู่เห็นไหมมัน
ดู heaven
ทั้ง short คุมทั้ง long
เฮ้ยมีเหรอที่ยิงเฮ้ยโอเมนโอเมนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ long Jett อยู่ไหนไม่รู้นะ Jett เขาอะ
ดู short อะ
ดูดู heaven อยู่เฮ้ยเสียงเสียงข้างหลัง
ดูตาม
โอเมนตายสวยงาม
Attackers win.
เฮ้ยมันเปลี่ยนเสียงเสียงเพลงเหรอมันเปลี่ยนเสียงเพลงเหรอเมีย